รายการต่อไปนี้เป็นรายการเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย ผู้ใหญ่ดูได้ เด็กดูดี สตรีมีครรภ์ดูได้ ไม่ผิดกฎหมายนะครับ น้อยน้อยน้อย คือว่ามื้อนี้มีเรียนออนไลน์ สิเรียนอิหยังล่ะหล้า อ๋อ คุณครูเพิ่นเฮ็ดคลิปวิดีโอมาให้เบิ่งครับ ครูผู้สอนผู้ใดล่ะหล้า คุณครูอาคม ศรีเชียงสาครับ คุณครูเพิ่นหล่ออีหลีเด้ครับ กะซั้นโตก็ตั้งใจเรียนเด้อ คือได้ยินว่าเพิ่นมีใบงานนำ ให้ตั้งใจเฮ็ดกิจกรรมเด้อ ครับผม ครับ ผมสิตั้งใจครับ ผมไปเรียนก่อนเด้อครับแม่ใหญ่
ครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ สำหรับเนื้อหาวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาในเกี่ยวกับในบทที่ 2 เรื่องพฤติกรรมทางเพศนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้นะครับ ในวันนี้ก็คือ นักเรียนสามารถแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนตามวัฒนธรรมได้นะครับ แล้วก็นักเรียนสามารถยกตัวอย่างวิธีการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศได้นะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอจะเป็นอย่างไรนะครับ ขอให้นักเรียนชมวิดีโอจนจบ แล้วก็ทำกิจกรรมท้ายบทเรียนด้วยนะครับ เพศวิถีนะครับ เป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจ พฤติกรรม และก็สังคม ด้านเพศของบุคคลนะครับ เช่น ต้องการเป็นเพศอะไรนะครับ แล้วก็การแสดงออกต่อสาธารณะเกี่ยวกับเพศของตน เช่น ชายแสดงออกเป็นหญิงนะครับ ในที่สาธารณะอย่างเปิดเผยเป็นต้นอย่างนี้นะครับ
ครูครับ เราควรแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศตามวัฒนธรรมไทยครับ เช่นการไหว้ แสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน การแต่งกายตามกาลเทศะและวัย ไม่พูดจาหยาบคาย เรื่องเพศเป็นเรื่องส่วนตัว การรักนวลสงวนตัวของเพื่อนนักเรียนหญิง ห้ามไม่ให้ใครมาจับของสงวนหรือว่าอวัยวะเพศของเรา ห้ามจับหน้าอก และอย่าให้ใครมาแตะต้องร่างกายส่วนอื่นๆ ที่จะนำไปสู่การล่วงเกินทางเพศ การหยอกล้อเล่นกัน หรือการทักทายกับเพื่อนผู้ชาย แม้ว่าจะสนิทกัน ก็ไม่ควรแสดงพฤติกรรมนี้ เพราะการไม่ระวังอาจนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศได้ครับ และต้องไม่สัมผัสร่างกายโดยมีเจตนาล่วงเกินทางเพศครับ
ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในเรื่องของพฤติกรรมทางเพศของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ ในคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์ แล้วก็สามารถทำให้นักเรียนปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับวัยของตนเองได้ดีนะครับ แล้วก็คุณครูจะมีคลิปวิดีโออะไรขอให้นักเรียนติดตามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอ แล้วก็จบเนื้อหาเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย